สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้นะครับพักเบรกกันด้วยคลิปกิจกรรมและข่าวสารต่างๆในเกม Line Rangers นะครับหลังจะเปิดกาชาไปแล้วสองคลิปนะครับก็ไปดูกันได้นะว่าเปิดได้อะไรบ้างนะครับเพิ่มโอกาสคู่เทพมาแล้วนะครับเมื่อเช้าเปิดกาชา ไอ ดี หลักแล้วก็ ไอ ดี แปด ถือว่าออกเยอะอยู่เหมือนกันนะไม่ใช่แค่ของผมนะของคนอื่นๆด้วยนะครับแต่ว่าคนที่ไม่ได้เนี่ยอันนี้ก็เอาใจช่วยนะครับเพราะว่ามันต้องมีอยู่แล้วล่ะคนที่เปิดได้แล้วก็เปิดไม่ได้นะครับแต่ว่าคนที่เปิดได้รอบนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงที่ได้เยอะอยู่เหมือนกันนะครับเอาไปดูข้อมูล Ranger นิดนึงนะอ่าตอนนี้ข้อมูลแบบละเอียดอ่ะเดี๋ยวผม refresh อีกสักนิดนึง นะครับ อ่าณตอนที่ทำคลิปนะครับข้อมูลยังไม่ออกนะเดี๋ยวรอแบบละเอียดอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับจะได้รู้ว่า Ranger มันเก่งประมาณไหนนะครับคืออย่างที่บอกนะครับว่าการอ่าน skill เนี่ยมันจะรู้ได้แค่เบื้องต้นนะครับสุดท้ายต้องดูรายละเอียดทั้งหมดแล้วก็ทดสอบจริงนะครับว่า Ranger มันจะเก่งในระดับไหนนะครับอ่ะรอบนี้เก่งๆสองตัวเท่านั้นนะครับ อาจิระนะครับตัวเอกนะครับใครที่ไม่มีตัวชนใกล้ตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์นะครับคนที่ตัวยังไม่ค่อยดีมากนักอ่าเล่นในส่วนของหอคอยก็ยังไม่ผ่านครับ พี วี พี ก็ยังไม่โหดผมว่าตัวนี้ตอบโจทย์อยู่เหมือนกันนะ อ่าเดี๋ยวมาดูกันนิดนึงนะครับก็เป็นตัวชนใกล้นะครับเคลื่อนที่ก็ไวนะติดตรงใช้ได้เยอะครับอ่าตรงนี้เป็นปัญหาอยู่เหมือนกันนะคือถ้ามีเกียร์รถแรกก็สบายหน่อยอ่าสมมติคนที่อาจจะมีรองเท้าเรียวนาดนะครับหรือเปิดได้แค่เซตเกียร์เรียวนาดเนี่ยมีพลังชีวิตนะครับหลบ skill ต้าน skill ครับอ่าเป็นเกียร์ของสายพลังนะครับ option ก็เลือกเป็นรถแรกส่วนกระดิ่งคริสต์มาสนะครับเมื่อวานใครที่ดูไลฟ์นะครับก็จะรู้อยู่แล้วนะครับว่ามันมาแน่ๆนะส่วนจะมาวันไหนอันนี้มันบอกไม่ได้แบบโดยตรงครับเนื่องจากว่ามันเป็นแผนของผู้พัฒนานะไปดูไทม์ไลน์ของปีที่แล้วก็ได้นะครับว่าเกียร์คริสต์มาสเนี่ยมันจะมาช่วงเวลาไหนก็เก็บ ruby เอาให้อยู่นะเอาให้อยู่นะถ้าจะเปิด Ranger เอาตั๋วไปเปิดนะครับคือผมก็ไม่รู้วันที่แน่นอนนะคือถ้าเกิดได้มาปุ๊บเนี่ยมันก็จะเป็น combo รถแรกนะครับฉะนั้นเนี่ยเดือนหน้าก็จะไม่มีปัญหาคือเดือนนี้ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามี buff รถแรกนะครับเฉพาะเดือนนะสามสิบเปอร์นะครับแรกก็จะไม่ค่อยมีปัญหานะคือ skill หนึ่งเนี่ยเขา buff หน้าป้อมวิ่งไวนะครับก็ดีอยู่แล้วครับทั้งเกมนั่นเองเกมตั้งรับนะครับเพราะว่ามันมีหลบ skill ด้วยอ่ะส่วนหลบหลีกเนี่ยก็ตัวที่มันยืนข้างหน้าเนี่ยสมมุติว่าเจอนะครับแซลลี่ป้อมบึ้มเลียเนี่ยมันทีเดียวจะล้มได้นะเออฉะนั้นเนี่ยหลบหลีกมันก็จะดีตรงนี้นะ อ่าส่วน skill สองครับไม่มี damage skill คือผมจะบอกแบบนี้ว่าถ้าเป็นลีกเริ่มต้นน้องๆต้องการตัว damage อันนี้เข้าใจเลยนะเพราะว่าลีกเริ่มต้นเนี่ยการทำ damage เป็นหลักเนี่ยมันจำเป็นมากคือมันจะซัดกันด้วย damage รัวๆนัวๆเลยครับมันเลยค่อนข้างสำคัญแต่เมื่อขึ้นไปอยู่ในลีกที่สูงขึ้นเนี่ยตัวแบบเนี้ยมันใช้ได้ดีนะครับเพราะว่ามันเจอทีมที่แบบค่อนข้างจะโหดแล้วนะครับอ่า damage ครบแทบทุกธาตุนะครับเจอแสงมืดเยอะนะครับตัวแบบเนี้ยมันจะเป็นตัวป่วนที่ใช้งานได้ดีแต่ก็ติดแหละว่า ถ้ามี damage skill สักนิดก็จะดีนะครับอ่ะหลักๆตัวนี้มันจะเป็นตัวถึกป่วน เนื่องจากว่าความสามารถ hyper เฮือกสุดท้ายนะครับในนี้เขาเขียนห้าวินะครับแต่ว่าจริงๆเนี่ยข้อมูลเชิงลึกมันเป็นเจ็ดวินะครับพอมันตายปุ๊บเนี่ยมันก็จะยืนต่อนะครับพอมันยืนต่อปุ๊บเนี่ยแต่เอาจริงๆนะเท่าที่ดูตอนที่ช่วงที่มันยืนต่อเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ค่อยออก skill ต่อเนื่องเท่าไหร่แต่ถือว่าเบื้องต้นเนี่ยถ้ามันใช้ดีนะแบบ cooldown skill ต่ำๆข้ามลึกๆเนี่ยมันจะเป็นตัวโหดไปยาวๆอยู่เหมือนกันนะอ่าเพราะว่าข้ามปุ๊บก็ stun นะครับแล้วก็ทะลุอมตะนะครับในหอคอยอ่ะพวกพลังนะครับอ่าที่มีภารกิจพลังเนี่ยข้ามข้ามไปตีเอ่อไปตีกรงครับข้ามไปตีกรงเนี่ยอันนี้ค่อนข้างดีนะอ่ะใครเล่นไม่ผ่านครับ สมมติว่าไม่มีตัวบินพลังใช่ไหมไอตัวนี้ข้ามข้ามไปเนี่ยแล้วก็ไปตีกรงนะครับมันก็เลยใช้ได้ดีนะอ่าตัวนี้นะครับก็ถือว่าเป็นตัวที่ดูดีที่สุดนะครับ อาเธอร์ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่เลยนะครับเป็นว่องไวไม้นะครับแต่ว่าไม่มี damage ทะลุนะครับแล้วก็ skill พวกอื่นๆก็ค่อนข้างธรรมดาใช้คำว่าธรรมดาเลยนะครับมี skill นี้เนี่ยก็เอาไป buff กลายเป็นเอาไป buff ตัวการบินไปนะเพิ่มพลังโจมตีนะครับอัตราติด cri นะครับแล้วก็ต้าน skill ก็เลยได้ว่าเอาไป buff ตัวกันบินได้เท่านั้นนะครับอ่ะตัวนี้นะครับเบนนี้ไม่รู้นะครับคือผมต้องบอกแบบนี้นะครับน้องๆหลายคนเนี่ยมักจะยึดติดกับคำว่าทะลุอมตะ คือตัวที่ยิงข้ามหลังเนี่ยมันจะมีความแตกต่างนะครับ อ่าตำแหน่งยืนก็ดีนะเคลื่อนที่ก็ดีนะส่วนความเร็วในการโจมตีเนี่ยอ่าไหวพริบอาจจะไม่ได้หวังผลตรงนี้นะครับอ่าไม่ได้มีผลทำให้ออก skill ไวขึ้นนะค่าความเร็วในการโจมตีนะครับถ้าเป็นว่องไวเนี่ยจะมีผลเพราะว่ายิง cri มันจะหนักนะมันมีค่า cri เพิ่มเติมนะครับ คือตัวนี้เนี่ย damage หนักนะครับผมไม่รู้ว่า ยังไม่ได้ไปดูเลยนะครับว่าค่าตีเวทเดิมมันสูงแค่ไหนแต่คิดว่าน่าจะสูงนะ damage ก็เลยคิดว่าน่าจะหนักนะครับส่วนการข้ามเท่าที่ดูเนี่ยมันข้ามไปลึกเลยนะซึ่งถ้าเกิดมันข้ามลึกไปสุดจอแบบนี้เนี่ย guild war อันนี้คือโหดเลยเดินมาโดนยิงซัดเนี่ยยังไม่ทันมี buff อมตะตายได้อยู่เหมือนกันนะส่วน พี วี พี เนี่ยถ้าเป็นจังหวะที่ยังไม่มี buff อมตะเกิดขึ้นหรือไม่มีพวกอมตะหน้าป้อมเนี่ยมันก็ยิงตายได้อยู่นะอ่ะฉะนั้นเนี่ยลีกที่เจอธาตุน้ำเยอะตัวเนี้ยไม่ต้องทะลุอมตะก็เห็นผลเพราะว่าข้ามหลังดูทนายผมนะใครที่เข้าใจว่าต้องทะลุอมตะเท่านั้นดูทนายผมนะครับทนายไม่มีทะลุอมตะใน skill ข้ามหลังนะครับแล้วมันติดยิกไหมตอบคือยิกเลยครับแถมตัวนี้มันเป็นใบด้วยมันก็จะทำนองเดียวกันกับตัวของ เอ็ดเวิร์ดแสงฉะนั้นเนี่ยตัวนี้น่าสนใจนะแต่สุดท้ายต้องทดสอบนะครับไม่ทะลุไม่มีปัญหาเพราะมันข้ามยิ่งถ้ามันข้ามลึกด้วยนะได้ทั้ง damage ได้ทั้ง stun นะครับผมว่าน่าจะปั้น max มาทดสอบให้ดูแหละนะครับเพราะว่าคลิปเมื่อเช้าไปดูแล้วกันนะครับส่วนอมตะตรงเนี้ยพวก skill พ่วงแบบเนี้ยผมไม่รู้นะว่ามันกว้างแค่ไหนแต่ผมว่ามันน่าจะแคบๆพวก skill พ่วงแบบเนี้ยกับตัวหลักที่เป็น damage เนี่ย มักจะเป็น skill แคบๆนะคิดว่าอมตะน่าจะแคบๆนะครับแล้วก็ตรงแม่นยำ skill อ่ะอย่างน้อยก็เป็น Ranger กลุ่มตรงกลางผมก็เลยบอกว่าตัวนี้น่าสนใจนะอ่าคนที่แบบบอกกากบอกไม่ดีแล้วแต่เขาบางคนทีมเขาอาจจะโหดมากแล้วตัวแบบนี้อาจจะแบบไม่อยู่ในใจอะไรประมาณนี้แต่คนที่ทีมยังไม่ดีผมว่าเก่งนะทั้งคู่เลยครับสุดท้ายต้องรอดูนะข้อมูลละเอียดกับทดสอบจริงนะครับอ่ะส่วนฟื้นพลังนี่จะใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้นะเราก็เห็นว่าอย่างเจ็ดบาปนะครับอ่าสลามใช่ไหมมีฟื้นพลังพวกนี้มันยังฟื้นกันอยู่ยิกๆนะฉะนั้นถือว่าเป็นกลุ่มความสามารถที่ใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้นะครับอ่ะส่วนมากิก็ไม่ค่อยมีอะไรนะครับ อ่าดูทรงแล้วเนี่ย ดูธรรมดานะครับก็ธรรมดาสองตัวเลยนะทั้งอาร์เธอร์แล้วก็มากินะครับ อ่าส่วนตัวน้องแมวสองหางตัวแจกก็ก็สะสมนะตามความชอบนะครับตัวเก่งหลักๆสองตัวเอาไว้รอเปิดได้แล้วกันนะครับ ค่อยมา รีวิวนะครับโอเคนะครับเมื่อวานใครได้ดูในไลฟ์นะครับที่เพจทางการสมมุติว่าถ้าดูไม่ทันนะเขามีให้ดูย้อนหลังนะครับไปที่เพจ Ranger ทางการอ่ะเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะครับ วันนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของข้อมูลอ่ะเมื่อวานแล้วก็เพิ่มเติมนะเพราะว่าบางคนอาจจะยังไม่รู้แล้วก็เป็นคำถามที่โดนถามทุกวันวันหนึ่งเป็นสิบ สิบคำถามเลยนะครับอ่ะอย่างแรกนะครับให้ไปแจ้งที่เพจทางการอ่ะน่าจะรู้แล้วเพจทางการเมื่อวานเนี่ยโอ้โหยอดคนกดไลค์เพจนี่ขึ้นมาอีกหลายพันเลยนะครับอ่าการแจ้งนะครับอย่างแรกตอนนี้จะเจอปัญหากันเยอะก็คือเปิดกาชานะครับแล้วโดนหักตังค์ไปแล้วนะครับแต่ว่าไม่ได้ของแจ้งไทยด้วยนะมันมีให้เลือกภาษานะครับคือข้อมูลเนี่ยมันจะไปอยู่ที่ไลน์ไทยก่อนแต่ตรงนี้ผมออกตัวก่อนนะกราบขออภัยนะครับคือต้องมีความล่าช้านะครับเรื่องของการประสานงานเนี่ยอาจจะล่าช้านะครับสาเหตุเพราะว่าเขาเนี่ยไม่ได้เข้าออฟฟิศกันเป็นปีแล้วนะทุกคนทำงานที่บ้านกันหมดนะครับฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะมีการล่าช้าแจ้งไวก็มีโอกาสจะได้ไวนะครับคือเรื่องของปัญหาเติมเงินอันนี้เป็นหลักนะ เติมเงินไม่ได้ของนะครับอย่างแรกแจ้งนะครับอ่ามันจะมีลิงก์ให้แจ้งนะครับแจ้งรอรอเกินเจ็ดวันแจ้งซ้ำแล้วก็เอาโค้ดตัวเลขที่เคยแจ้งไปแล้วเนี่ยแจ้งซ้ำเพราะว่าบางทีเนี่ยข้อมูลตกหล่นข้อมูลหายอะไรประมาณนี้นะครับก็จะเป็น step นี้นะใครเติมเงินแล้วไม่ได้ของนะครับแจ้งรอนะครับเกินเจ็ดวันแล้วแจ้งซ้ำนะครับอ่าส่วนเรื่อง collabo นะครับ อ่า collabo นะครับก็อ่ามันมีส่วนหนึ่งที่ผมเนี่ยหลังไมค์นะครับประมาณว่าถ้ามันแบบเอ้ยไม่เก่งจัดๆแต่อันนี้ต้องขึ้นอยู่กับผู้พัฒนาด้วยนะถ้าเขามองแล้วแบบอ่ะเห็นตรงกันก็ก็ผ่านนะครับตรงนี้ผมบอกแล้วนะครับว่าให้ใช้ปริมาณการแจ้งแจ้งกันไปเป็นพันๆคนเลยอย่ามาผ่านผมนะผ่านผมคือหนึ่งเสียงไม่มีประโยชน์ครับอ่าผ่านหลายๆเสียงนะครับมันจะเอาไปช่วยนะครับอ่าช่วยที่จะแบบอ่าเป็นเป็นสิ่งที่เอาไปเสนอไงว่าแบบเฮ้ยเนี่ยคนขอมาเยอะนะมันจะเหมือนกับรอบของ Attack on Titan ครับที่อาจจะมีการปรับได้ก็ feedback ไปเยอะนะครับสมมุติว่าต้องการให้ สมมติอยากจะให้ตัวชิระมี damage อ่าอันนี้เป็นตัวอย่างนะสุดท้ายแล้วเนี่ยอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นตามนั้นอาจจะมีการปรับเล็กน้อยเช่น skill อาจจะกว้างขึ้นนะครับ cooldown skill อาจจะลดน้อยลงอันนี้เคยมีปรับนะแต่ถ้าเกิดแบบสมมุติว่าให้เบนิมารุเป็นทะลุมาตาอะไรประมาณนี้ให้ตัวชิระมี damage อาจจะไม่เกิดขึ้นมันยากเกินขอเยอะเกินแต่ว่าให้ขอเขาไปก่อนให้จำนวน feedback เนี่ยมันมีเยอะๆนะครับเรื่องของการแจ้งคนโกงนะครับ อ่ะ พี วี พี สัปดาห์นี้ ไอ ดี หลักผมก็แทบไม่ได้เล่นเลยนะครับสมมุติแจ้งคนโกงเนี่ยมันต้องมีโดนบ้างอยู่แล้วล่ะ เนี่ยอย่างเงี้ยเจอไก่บี้อย่างเงี้ยเรากดเล่นซ้ำเนี่ยมันแจ้งไม่ได้ใช่ไหมเราก็แจ้งทางลิงก์นะครับอ่ะเราก็บอกไปเลยนะครับไทม์ไลน์วันเวลานะยี่สิบสามชั่วโมงที่แล้วอ่ะเราก็บอกไปว่ากี่โมงนะครับเจอไอ้ตัวเนี้ยไก่บี้นะครับอยู่กิวอะไรบอกรายละเอียดให้ได้เยอะที่สุดนะครับตอนนี้มันมีการแจ้งแบบว่าแจ้งโดยตรงอ่าแจ้งรายคนนะครับอาจจะมีล่าช้าอาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแต่แจ้งไปนะครับอ่าวันหนึ่งเนี่ยถ้าเขาตรวจสอบได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ผมบอกบอกตลอดเวลาครับถ้าวันหนึ่งระบบตรวจสอบมันตอบตรวจสอบได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันโดนย้อนหลังอยู่แล้วนะครับอ่าฉะนั้นเนี่ยแจ้งโปรช่องทางเดียวกันนะอ่าขึ้นลีกไม่ได้ ruby นะครับเมื่อวานก็ขอกันเข้าไปแล้วนะขอให้ตัวเกมเนี่ยทำเรื่องของลีกสูงสุดอ่าเพราะว่าบางทีเนี่ย เราก็จะไม่รู้แหละนะครับว่าคนไหนโกงไม่โกงครับอันนี้มันพอจะดูได้สมมุติว่าเราดูเนี่ยเราก็จะเห็นข้อมูล stage อ่ะคนเนี้ยผ่าน stage ไปถึงไหนนะครับหอคอยไปถึงไหนน่าจะพวกอีกนิดนึงอ่ะมันน่าจะสามารถทำได้นะว่าลีกสูงสุดของ ไอ ดี นั้นเนี่ยอยู่ตรงไหนนะครับการขึ้นลีกไม่ได้ ruby เหมือนกันครับแจ้งเหมือนกันนะวันเวลาโดยละเอียดนะครับอาเผลอลบ item อ่าลบ ranger ลบเกียร์นะครับทำได้หนึ่งครั้งต่อหนึ่ง ไอ ดี ทั้งชีวิตเท่านั้นนะตัดสินใจให้ดีๆนะครับสามารถกู้คืนได้นะแต่ต้องเป็นระยะเวลาที่ไม่นานอ่าอย่างเช่นแบบไม่เกินหนึ่งอาทิตย์ไม่เกินสองอาทิตย์ประมาณนี้ทำเรื่องกู้คืนได้นะครับหนึ่งครั้งต่อหนึ่ง ไอ ดี เท่านั้นเผื่อเราเราแบบไปลบ ranger ตัวเก่งจริงๆเผลอนะหรือว่าเจอ bug เจอหนืดเจอ lag แล้วเผลอไปลบนะครับแล้วก็เกียร์เนี่ยหนึ่งครั้งต่อหนึ่ง ไอ ดี เท่านั้นนะครับอ่ะมาดูกันต่อนะครับที่กิจกรรมฉลองโคลาโบนะครับเน้นย้ำนะกิจกรรมถึงวันพุธที่แปดธันวานะครับก็ตามรูปเลยนะครับไปที่เพจทางการเหมือนเดิมนะกิจกรรมก็จะเป็นแชร์เดี่ยวกับแชร์รวมครับ แชร์เดี่ยวรุ้น Ranger นะครับก็ ให้นะครับจริงๆไปอ่านรายละเอียดก็ได้นะอ่ะผมขึ้นรูปตามนี้นะครับก็แชร์โพสต์ครับแบบสาธารณะอ่าที่ Facebook ตัวเองนะตั้งเป็นสาธารณะนะครับแล้วก็พิมพ์แคปชั่นนะอาจจะพิมพ์ว่าถึงเกลือนะครับแต่ก็รัก จี เอ็ม นะจุ๊บจุ๊บ โอ้โหเมื่อวานนี้แบบว่าสนุกสนานกันเลยทีเดียวนะครับประมาณนี้ยกตัวอย่างนะแล้วก็ต้องกดไลค์ด้วยนะครับอันนี้จะเป็นแชร์เดี่ยวลุ้น Ranger นะครับ Ranger สิบสองรางวัลนะครับอ่าส่วนแชร์รวมนะครับอ่าแชร์รวมก็จะเป็นยกเซิร์ฟนะครับก็จะได้ตั๋วกาชาทั้งหมดยี่สิบใบนะครับอ่าตัวแจกฟรีน้องแมวสองหางทามากิหนึ่งตัวนะครับอ่ากิจกรรมจะไปจบวันที่ แปดใช่ไหมวันพุธอ่าวันพุธที่แปดนะครับส่วนของรางวัลเน้นย้ำเดี๋ยวต้องมีคนถามผมจะได้ให้มาดูคลิปนะครับอ่ารุ้น Ranger เนี่ยรุ้น Ranger นะครับเขาจะประกาศผู้โชคดีนะครับในวันที่ สิบสี่ นะครับแต่ว่าแจก Ranger จริงจะเป็นนู่นเลยครับยี่สิบเจ็ดนะอันนี้คือแชร์เดี่ยวนะส่วนแชร์รวมครับจะเป็นวันจันทร์ที่สิบสามอ่าตั๋วกาชายี่สิบใบเอาไปลุ้นกันต่อครับเพราะว่าเดือนนี้คาดว่าคาดยังใช้คำว่าคาดว่านะแสงมืดใหม่ในธีมคริสต์มาส อ่าฉะนั้นเนี่ย stage วิ่งของรางวัลครับเอาไปลุ้นต่อได้นะในส่วนของแสงมืดใหม่นะครับตอนนี้บางคนอาจจะยังอยากได้ Ranger เพราะว่าไม่มีตัวไม่มีตัวที่ต้องเอ่อไม่มีตัวเก่งอ่าซึ่งตัวนี้รอบนี้ก็มีอยู่เหมือนกันนะหรือชอบส่วนตัวนะครับ Fire Force นะครับก็เปิดเอาตั๋วเปิดก่อนส่วน Ruby คริสต์มาสก็ตามที่บอกนะครับอ่ะสุดท้ายนะครับอันนี้อยากรู้ส่วนตัวเพราะว่าคลิปนี้เนี่ยผมทำก่อนเที่ยงนะครับอ่าคลิปอาจจะลงไปเนี่ยมันเป็นหลังเที่ยงไปแล้วนะครับก็จะเป็นเรื่องของ อ่าเข้าเกมนะครับเอาเมื่อวานใครอยู่ในไลฟ์เนี่ยก็จะเห็นนะครับว่ากิจกรรมนะครับไม่ใช่จริงๆไม่ใช่กิจกรรมนะเขาให้รางวัลนะครับสำหรับคนที่ถือว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้ของเกม Ranger login ต่อเนื่องครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบเก้า วันมีทั้งหมดเนี่ยสองร้อยยี่สิบสองท่านมันเยอะมากนะครับแต่ว่าอันเนี้ยผม คุยกันล่วงหน้าแล้วว่าข้อมูลเนี่ยมันเป็นข้อมูลส่วนตัวนะครับเขาไม่สามารถที่จะเปิดเผยได้เลย ทุกช่องทางจะไม่มีใครรู้นะทีมงานก็ไม่รู้ผมก็ไม่รู้ครับว่ามีใครได้บ้างอ่าฉะนั้นเนี่ยใครได้นะครับเพจผมเนี่ยเดี๋ยวผมจะลงนะที่เพจ TKrangers Game Zone นะครับคอมเมนต์ YouTube ด้วยนะมาบอกกันหน่อยว่าใครได้บ้างผมอยากจะรู้สองร้อยยี่สิบสองคนอันนี้คนไทยล้วนเลยนะครับอ่าเป็นกิจกรรมไทยนะคนไทยเท่านั้นนะครับไม่มีต่างชาตินะครับ ไอ ดี ไทยเท่านั้นด้วยนะครับสองร้อยยี่สิบสองท่านนะครับก็จะได้หีบสุ่มกบ จริงๆบอกให้เจ็บใจนิดนึงก็ได้คือขอไม่ผ่านนะครับจริงๆเนี่ยเขาขอกบม่วงเอาไว้ก็คือได้กบม่วงเลยทันทีหนึ่งตัวอันนี้คือที่ขอไว้นะครับแต่พอเขาโหลดข้อมูลออกมาสองร้อยยี่สิบสองท่านนะครับผู้พัฒนาเขามองว่ามันเยอะเกินไปนะครับเขาก็เลยให้เป็นกล่องสุ่มแต่ว่าเป็นเรทที่เท่ากันนะก็ลุ้นครับว่าจะได้กบแดงกบดำกบม่วงนะครับใครได้กบม่วงก็ถือว่าโชคดีไปนะครับอ่ะก็มาบอกกันนิดนึงเดี๋ยวตอนเที่ยงนะครับเขาจะแจกนะครับอ่าตอนเที่ยงจะแจกแล้วนะครับแล้วก็ต้องกดรับนะกล่องเนี่ยภายในวันพุธที่แปดธันวาคมอ่ะสองร้อยยี่สิบสองคนนะครับในอ่าคนไทยเท่านั้นนะคนไทยเท่านั้นนะเกมนี้มันเป็นเซิร์ฟรวมนะแต่ว่ามันจะมีฐานข้อมูล ไอ ดี นะครับอันนี้ก็จะเป็นฐานข้อมูล ไอ ดี ไทยเท่านั้นนะครับเอาโอเควันนี้ก็ข่าวสารกันประมาณนี้นะหลักๆก็จะเป็นเรื่องของแจ้งตัวเกมนะครับ อ่ามีปัญหาอะไรเนี่ยเรื่องโปรเรื่องอะไรแจ้งไปได้เลยนะครับแล้วก็กิจกรรมโคโลโบนะครับก็อย่าลืมนะไปจบวันพุธที่แปดธันวานะครับคือจริงๆมันผ่านทุกรอบนะอ่าจะเป็นการแชร์ทาง Facebook ของตัวเองเท่านั้นนะเพราะว่าเอ่อเรื่องของ Twitter จะเป็นของทางญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ ไลน์ นะครับ ไลน์ Official Account เนี่ยจะเป็นของทาง ไต้หวันเกาหลีอะไรประมาณนี้นะครับอ่าส่วนกบก็มาบอกด้วยนะอยากรู้เหมือนกันส่วนตัวผมเองผมก็ยังไม่รู้นะว่าจะเป็นตัวเราเองหรือเปล่านะอ่าเพราะว่าผมไม่รู้ว่ามันมีเงื่อนไขอะไรอีกหรือเปล่าแต่ผมคิดว่าของผมอาจจะไม่ได้เพราะว่ามันน่าจะต้องมีวันพลาดอยู่เหมือนกันนะช่วงเวลาเกือบเกือบจะห้าปีนะครับอ่ะโอเควันนี้ประมาณนี้กันนะครับไปดูคลิปเปิดกาชาว่าผมเปิดได้ตัวอะไรบ้างนะครับแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะมีข้อมูล Ranger โดยละเอียดนะครับแล้วก็อาจจะมีรีวิวบ้างแล้วนะอ่ะเดี๋ยวรอติดตามด้วยกันนะครับโอเควันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ